มีเครื่องป่งเครื่องเป่าเห็นป่ะ
หมอลำมัน
มันเหมาะที่จะซ้อมจริงๆจังๆอ่ะ มันไม่ใช่ just แค่ว่าไปร้องเบาๆ ไปท่องโน้ตอันนั้นต้องทำอยู่แล้วท่องโน้ต เรียนอะไรมาก็ต้องจำต้องทำความเข้าใจให้ดี แต่ตอนเนี้ย เราจะมาทำลายเขาเรียกว่า ทำลายความกังวลให้หมด สาดให้เต็มที่เลยเหมือนวงดนตรีเล่นอยู่ตรงนี้นะแล้วก็สาดเข้าไปหาเลย
ครับ
โอเค
พร้อม
ให้เพื่อนๆนั่งอยู่แล้วนั่งไม่ติดต้องเต้นอ่ะ เนี่ยเครื่องเป่า มันจะมันหน่อยนะ
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานหนักหนุ่มทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเรา อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานไว้เปลฝากพี่ฝากใคร หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นไม่ทนทานมาสิมา มาสิมามาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวามาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน
ลองมุกมันใช้เวทีด้วย โอเค
ครับ
<laughs> เป็นไงบ้าง
ยังเพี้ยนอยู่ครับ
มันไหม
แต่มันครับ
แล้ว feel ในการร้อง acting ท่าเป็นประมาณไหนบ้าง
มาเป็นแม่บ้าน
น่าจะเล่น สายตา
เล่นสายตา
เล่นสายตาอย่างเดียวท่าไม่เยอะมากครับ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็เล่นสายตากับผู้ชมอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักนะเพลงนี้ เข้าใจความหมายหมด
ครับ
สั้นๆเลยประโยคเดียวเวลาที่ร้องอยู่ จะเล่นอะไรกับเขา จะสื่ออะไรไป
ก็เหมือนแบบไปหยอดจีบสาวอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ให้เขามาหุงข้าวให้
<laughs> แล้วเราหล่อพอขนาดที่จะให้เขามาเชื่อเราไหม
หล่อไม่หล่อก็ต้องหล่อครับมันนะ
คิดว่า โอเคก็ยังมีโน้ตนะโน้ตบางตัวเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
ไอ้โน้ตมันเป็นแม่บ้านในร้องยังไงนะ อัดไว้ใช่ป่ะ มาสิมาเนี่ย มาสิควันตา
ตามาเป็นแม่บ้าน
เออถูก
เมื่อกี้ไม่ถูกเนาะ
แม่บ้าน
มัน พะวงนิดนึงครับมันเลยแกว่งหาลงไม่เจอคำว่าบ้าน
มาสิ
เอ้ย
มาสิมามาสิมา มาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน
เออ
และตอนที่ร้องอยู่ต้องอารมณ์หยอกๆใช่ไหม
ครับ
ถ้าเปลี่ยนเพลงนี้เป็น
พี่กางเกงสีอะไรอ่ะ
สมมติว่า เป็นเฟรมร้องอ่ะ
สีม่วงเหรอ
สมมตินะ ความทะลึ่งของเฟรมจะมากกว่าเต๋าไหม นะ
ไม่ทะลึ่ง
<laughs> หาความทะเลนอ่ะ
ผมไม่ตาลึง
ไม่ตาลึ่งเลยเนอะ
ผมไม่ตาลึง
ไม่อันนี้กำลังจะจูนนิดนึงสมมติว่าเพลงนี้เป็นเพลงของเต๋าอยู่แล้วซึ่งก็น่ารักดี เวลาร้อง สมมติว่าเราร้องโน้ตได้แล้ว ความสนุกมันเกิดขึ้นจาก การที่เราพูดอ่ะ อันนี้เติมนิดนึงนะ คือว่าเหมือนเราพูดอ่ะ พูดแต่เรามีทำนอง แล้วเรามีสายตา และเดี๋ยวโน้ตมันจะมาเอง อย่างเช่นมาสิมาใช่ป่ะ
ครับ
เหมือนแบบมาสิมามาสิมา อะไรต่อร้องต่อ
มาสิมา
เหมือนพูดนะอย่าเพิ่งอย่าคิดว่าร้องนะมาสิควัน
มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นมาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน
มาสิควันต
ถูกไหมครับ
มาสิขวัญตามาสิขวัญตา
า คือถ้าเกิดจะหยอกมันต้องมาสิควันตาว่ะ
มาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน
นะหรือว่ามาสิควันตาเดี๋ยวมันก็จะน่ารักเห็นป่ะ
ครับ
ถ้ามาสิควันตาอันนี้แบบตั้งใจจะร้องเห็น
มาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้านมาเป็นแม่บ้าน
แม่บ้านอะไรก็ได้
แม่บ้าน
หาไม่เจอ
แค่นั้นแหละแม่บ้าน
แม่บ้าน
อะไรต่อหากมีลูกชาย
มาเป็นแม่บ้านหากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา
ประมาณเนี้ย
ครับ
คือนึกออกป่ะคืออย่าไปตั้งใจคิดเรื่องร้อง จนมากเกินไปมันจะแข็งไง อันนี้ช่วยได้ไหมหรือยังสับสน
ช่วยได้ครับ ไม่สับสนครับไม่ครับ
ไหม แยกออกเนาะ
แยกออกครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเต๋า ไปฝึกเนี่ยมันต้องฝึกคนเดียวฝึกร้องจนกระทั่งโอเคแล้วแต่พอขึ้นเวทีมันต้องคำนวณ ต่อแล้ว พอเปล่า เราจะพูดยังไงให้มันมีทำนองเราจะเล่นยังไงแล้วเราก็ไป มันไม่มีเวลาคิดหรอกตอนนั้นน่ะใช่ป่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราพูดแม่นแล้วเราเข้าใจทุกอย่างแล้วมันจะออกมาเองไง เดี๋ยวพบกับภาค2ภาคแรกเอาประมาณนี้ก่อน เชิญครับ จอยไหม
ว่าแล้ว
จอยได้ซ้อมแบบดังๆอย่างนี้มั้งป่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่เลยใช่ไหม
ค่ะ
เห็นหนูกดแต่เปียโนตั้งแต่วันแรกๆใช่ป่ะหนูก็กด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 แล้วหนูก็ซ้อมเองแล้วก็เรียน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
เฮ้ยรองเท้าพี่
แล้วร้องให้คุณครูฟังได้ร้องยังไง
ค่ะ
ตอนที่ร้องให้คุณครูฟังในคลาสไว้
ร้องอยู่ห้องนู้นนะคะ
เต็มที่ไหม
เต็มค่ะ จนเสียงแหบหมดแล้ว
ไม่แล้วดนตรีได้ยินดังจนเต็มที่ไหมยัง
ดังนะคะบางทีก็ใส่หูมีใส่หูฟังลองซ้อมดู
แบบ PA ดังๆอย่างเงี้ย
ยังค่ะ
ยังนะพี่เฟรมช่วยหน่อยครับ ประเดี๋ยว พอหมดจอยแล้วเดี๋ยวเต๋าไปนั่งช่วยเปิดแทนเนาะ
อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้ามาเบื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ
เริ่ม ดนตรีดังเลย
ใคร จะเตือนเหมือนคำอยู่ทั่ว ตามัวมืดมองไม่เห็นใครสุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้กรุงเทพอาศัยแสงไฟสว่างแต่หนทางมืดมน เจอแต่คนรวยๆหน้าตาสวยมากมีแต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคนเจอ ที่ไร เห็นมีแต่แกล้งเสียแทงหรือไทยเราเหลือทน ต้องยอมพลีกายแล กกับความจน ฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพลวง เจอแต่คนรวยๆหน้าตาสวยมากมีแต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน เจอ ที่ไร เห็นมีแต่แกล้งเสียดแทงหรือไทยเราเหลือทน ต้องยอมพลีกายแลกกับความจน ฉันจึงมองมน ก็เพราะคนกรุงเทพลวง
โอเค ก็ดีเนี่ย ดีไหม
แต่รอบนี้รู้สึกร้องไม่ค่อยดีนะ
เพื่อนๆดีไหม
ดีค่ะ
อย่าเพิ่ง แพรวอย่าเพิ่งมาตรฐานเอาใจเพื่อนนะ
ไม่ค่ะ
ดีใช่ไหม
ว่าถือว่าทำได้ดีค่ะ
และจอยคิดว่าดีไหม
รอบนี้ยังไม่ดีค่ะรอบอื่นดีกว่า
แต่ก็ดีนะคุณว่าเราก็ร้องได้นะโน้ตเนื้อเราก็ชัดดีนะ เก่งแต่ว่าไม่พอป่ะเอางี้ อันนี้เพิ่มเติมนิดนึง หนูว่าหนูจะโดนวิจารณ์อะไรบ้างถ้าร้องแบบเนี้ย
ท่าทางด้วยเหรอคะหรือว่า
ถ้าทางยังไม่เกี่ยวลูกเอาเรื่องร้องก่อน
เรื่องส่วนค่ะ
ส่วนเป็นยังไงล่ะ
ส่วนมันแปลกๆแบบ บางทีหนูเก็บเอื้อนไม่ทันอะไรเงี้ยมันจะทำให้ย้วยแบบเกินไปบางที
แล้วการร้องส่วนลูกทุ่งเป็นยังไงมั่งแพรวอธิบายสิลูก
อืม
น่าจะเป็นยังไง
คือ จะเอื้อนคำแบบ เคลื่อนคำไม่แบบเหมือนลำบากขนาดนี้